เมื่อกี้ ครับ นี่แหละพัดลมมันดัง ปิดฝา มีเคาะด้วยมีเคาะด้วย มีรูมีรู เขาเรียกว่ามีรู แสงแดดแรงมาก ตรงนี้ เชื่อมรูมันไงสี่เหลี่ยม เดี๋ยวลืมเลยยุ่งเลย แล้วก็นี่ ฝาถัง ปิดรู ปิดแล้วครับปิดกั้น แล้วก็ดินพอก ดินสูตรพิเศษที่ผสม เนี่ยจานสมสูตรพิเศษแล้วนะครับปิดเรียบร้อย เดี๋ยวไปดูกันด้านนู้นสิ ด้านนู้นด้านนี้ ด้านนี้มีรูนี่ไงรูอยู่นี่มองเห็นไหมเนี่ย ไม่เห็นนะ มืดจัดอยู่ตรงนี้รูเหมือนรูนู้น แล้วก็ นี่อาจารย์ก็ลื้ออยู่ ก็เจอมังกรสีเขียวๆด้วย มันนอนอยู่นั่น มังกรสีเขียว เห็นมังกรสีเขียวไหมเนี่ย โอ้โห เนี่ยจาวปลวก เพราะว่าผ้าคลุมไว้ไงผ้าคลุมปุ๊บมันหุ้ม ปลวกมัน เกิดเลย เพราะอาจารย์เลี้ยงปลวกไว้ไง